สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ วันนี้จะพามาชมตลาดบอนสีที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แล้วก็มาเช็คราคากันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง บอนสีไม่จำเป็นที่ราคาต้องแพงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
ตลาดนี้จะมีทุกวันอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆถ้ามีโอกาสว่างๆลองมาเที่ยวนะคะ
ต้นใหญ่
อันนี้อะไรครับลุง
ครับตัวนี้อะไรลูก
อ๋อ ตัวนี้มัน นารายณ์เรืองภพนะครับ
อ๋อมันเหมือนฮกหลงมันไง่ทีแรก
นี ตัวใหญ่นี่
เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยมันเป็นนารายณ์เรืองภพเนี่ยครับตัว
อ๋อ อะไร
ใบดูนี่
ล่างๆเป็นหกหงกันนะ
อ๋อ
นี่
มันกลายป่ะ
อยู่บ้านเนี่ย ที่ส่งไปนอกกัน
เท่าไรครับอย่างเงี้ย
อัน 600 ครับ
ตัวนี้ 600
อ๋อ แป๊บหนึ่ง ไอ้นี่กวนอิมหรืออะไรเนี่ย
ตัวนี้สหัสเดชะ ใหญ่มากใบ นี่
อ๋อ แรกนึกว่ากวนอิมกวนอิมใบมันยาวใช่ไหม
กวนอิมจะยาวตัวนี้มันจะมีเส้นสะพานเล็กๆคือสหัสเดชะ
อ๋อ
ใต้ก้าน
เท่าไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้900
อ๋อ
ราคานี้มีขายต้นเดียว นอกนั้นมันพันกว่าบาทไม่เอามาขาย
อันนี้ตลาดตาคี นี่อะไรครับเนี่ย
อันนั้นกวนอูค่ะ
อ๋อ ต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย กวนอู
ต้นละ300ลดได้ถ้าต่อ
อ๋อ
<laughs> คุยกันได้ค่ะ
อันนี้
250ก็ขายแล้วค่ะ
250ตรงนี้เป็นแดงๆไว้เนาะ อันนั้นเขาเรียกอะไรครับนะ
อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์
เอาใบ เอ๊ะใบทำไม เอ๊ะมันทำไมด่างอย่างนั้นนะครับเนี่ย
ป้าว่า น่าจะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กแล้วอันนู้นเจ้ากรุงไกเซอร์นะ มันทำไมเป็นสีเขียวป้าก็ว่า
เนี่ยตรงนี้
เนาะแล้วมันด่าง
ธรรมดามันเหมือนไกเซอร์เนาะแต่ว่ามัน
อ่า คล้าย
ทำไมใบด่างทำไมมันด่างนี้
คล้าย คล้ายๆเดนมาร์กคล้ายๆน่าจะผสมกัน
มันผสมกันแล้วไง อ๋อที่แรกผมเห็นว่าไกเซอร์
นู่นน่ะอันนู้นน่ะ
แต่อันเนี้ยเหมือนเดนมาร์ก
น่ะน่ะ
แต่ใบเนี้ยมันเป็นไกเซอร์เนาะ
ใช่ใช่มันน่าจะผสมกัน
อันนู้นอะไร
อันนี้ก็ไกเซอร์น่ะ
อ๋อ
ไกเซอร์แต่มันแก่แล้วไงมันจะต้นแม่
อ๋อ
มันออกใบอ่อนมาหน่อยนึง
ไม่ <laughs> ไกเซอร์ต้องมีแปลกๆอ๋อ
เนี่ยอย่างพวกนี้เนี่ยมีทั้งนั้นน่ะที่บ้านน่ะแต่ไปดูไอ้ใบที่มันขา
อันนั้นอะไรกันนะ
วๆเลยนั่นน่ะนะ
เขาเรียกอะไรนะ
อะไรนะเขาเรียกอ่ะ ออมเงิน
อ๋อ อืม
มันจะมีที่เราเห็นเขานะ ใบขาวเลยเห็นป่ะ
ออมเงิน
ดูนี่กัน
โอ้ล่อนทอง ล่อนทองอะไร500
มีจังบอลนั่นเนี่ย เนี่ยประตูมันคนละอย่างกันไหม
อะไรเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
ต้นทลายเสน่ห์จันแดง
อืมอันนี้มัน
อ๋อ
ออมเงินอีกอย่างหนึ่ง
แต่พอเราโตมันก็จะสวยนะใบมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
มันจะมีแบบขาวเลยนะมันนี่มันคนละอย่างไงมันเนี่ย กับของเขาเนี่ย
คนละอย่าง
ใช่ไหม
อันนี้มันอะไรนะ
เออกวนอูไหม
บนอิมหรืออะไร ไอ้ลายลายเนี่ยใบอะไรเนี่ย
คะ
ต้นอะไรเนี่ย
ลูกไม้ป่าก้านดำจ้ะ
ไม้ป่าก้านดำ
พอไปถุงหมดเกลี้ยงเลย
เท่าไหร่เนี่ย
400ค่ะ
อ๋อไม่แพงนะ
ยกกระถางไปเลยพี่ หัวใหญ่มาก
650กวนอิม วัดหลงเท่าไหร่เนี่ย วัดหลง250สวย
สามต้นค้ากันก็มีราคาส่งแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ย ออมชมพู
ออมชมพู
ขายแพงไหมออมชมพูเนี่ย
ไม่แพงจ้า
อันนี้ ได้ไหมเนี่ย
ข้างในก็มีนะพี่
อ๋อ ใบใหญ่ อ๋อ อ๋อขออนุญาตหน่อยนะ โอ้ เข้า โอ้นี่ใบใหญ่มากเลย ใบใหญ่นี่อะไรเนี่ย
ว่าขอรูปครับ
โอ้โห อะไรใหญ่ขนาดนี้ นี่อันนี้ละครับเนี่ย ลุงครับอันนี้อะไรครับเนี่ย
หนุมานขัดสมาธิหนุมาน พระพา กุสุมา
อ๋อ
เจกินนารี
อันไหนขัดสมาธิมันเป็นยังไงครับเนี่ย เนี่ยเหรอครับ
นี่ครับ
เนี่ย โอ้โหไม่เคยเห็นนะเนี่ย
อันนี้นาคราช
นี่หนุมานขัดสมาธิ
นี่นาคราช
อันนี้มีหลายอย่างนะ นี่ก็สวยเนาะ
นี่แพงครับพี่ตัวนี้ หลักหมื่นครับ
นี่ฮกหลง ฮกหลง250นู่นอะไรครับน่ะ
นะ ตัวนี้เจ้ากุ้งจ้ะเจ้ากุ้งไกเซอร์
อ๋อ
ต้นนี้นกสีอุสา
โอ้
ต้นนี้ล่อนทอง
ใบใหญ่เนาะ
จ้ะ
เขาขายเท่าไหร่อย่างนั้นอ่ะ ไม่บอก
ค่ะอย่าเป็นต้นแม่พันธุ์ เรามาโชว์เฉยๆลูกๆมันอยู่นะ
อ๋อ วันนี้มาโชว์
จ้ะ
โอ้อันนั้นเนาะพุ่มดีจังเลย
เจ้ามาจ้ะ
ต้นแม่พันธุ์
อะไรจ๊ะ